สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้ราคาไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาหกนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลดราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ และส่วน spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ สิบจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์หกศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองศูนย์สองหกจุดหกเก้าศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้าสี่ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ